ไงอยู่ดีไม่ว่าดีปากแจ๋วนะอยู่ในไทยก็ปากแจ๋วโดนจับส่งกลับก็ร้องห่มร้องไห้ นะครับเออนะเขมรนะเป็นยังไงล่ะ สบายดีไหม สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องปาหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับข่าววันนี้ที่จะมาพูดถึง นะครับ ปักหมุดไว้ที่จังหวัดสมุทรสาครฮะ ปักหมุดไว้ได้เลย เมื่อวานนี้จังหวัดสมุทรสาครร่วมกับนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและนะครับกรมการปกครอง แล้วก็ทางปลัดอำเภอในอำเภอในท้องที่จังหวัดสมุทรสาคร ได้ทำการบูรณาการกำลังกันสนธิกำลังมิตร แล้วเดินทาง <coughs> แล้วเดินทางออกไปกวดจับ แรงงานเขมรที่หลบหนีเข้าเมืองได้มากกว่าสามร้อยคน จังหวัดสมุทรสาครแต่ถือว่าน้อยนะยังถือว่าน้อยอยู่ ยังหนีก็ส่วนใหญ่ก็มีจับไม่ได้ก็มี สุดท้ายแล้วกวดมาได้ประมาณสามร้อยเกือบสี่ตีด้วยกลมๆว่าสี่ร้อยคนก็แล้วกันเผื่อเหลือเผื่อขาด ที่จังหวัดสมุทรสาครนำโดยเลยครับ ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดสมุทรสาครนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและปลัดอำเภอ ฝ่ายปกครองเนี่ยร่วมกัน นะครับเข้าไปตรวจจับตามตลาดสดแล้วก็ตามแคมป์คนงานรวมถึงสถานที่ก่อสร้าง ปรากฏว่าพบลูกเด็กเล็กแดงคนเขมรอยู่เต็มไปหมดตรวจสอบเอกสารแล้วบางคนก็มีเอกสารเข้าเมืองถูกต้องมีวีซ่าทำงานถูกต้อง อ่าอันนี้ก็เบรกไว้ก่อนแต่ไอ้ส่วนที่แม่งหนีไม่ทันแล้วก็อยู่ตรงนั้นและทางจังหวัดสมุทรสาครก็ตรวจอยู่หลายที่ด้วยกัน สิริแล้วรวมๆแล้วประมาณสี่ร้อยคนที่ถูกจับได้แล้วถูกนำส่ง นะครับไปที่ด่านชายแดนซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าชื่อด่านอะไรเมื่อกี้กูเพิ่งดูไปเมื่อกี้เองจดจดเอาไว้แล้วก็ลืมนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ปัญหาคือมีนะครับ พอเราจับไอ้เขมรเถื่อนนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ นโยบายของอะไรครับนโยบายของกระทรวงต่างประเทศนโยบายของสำนักงานไอ้ ไอ้กระทรวงแรงงาน ตอนนี้เขามีนโยบายคือไม่ให้คนเขมรอยู่ในแผ่นดินเลยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่อย่างถูกต้องหรือผิดกฎหมายนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเขาเอาเฉพาะไอ้ผู้ผิดกฎหมายออกไปก่อนไอ้ส่วนที่ถูกอยู่กฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพิจารณาอีกทีว่าจะเพิกถอนวีซ่ายกเลิกวีซ่าทั้งหมดหรือไม่ถ้ายกเลิกวีซ่าทั้งหมดจะต้องเอาคนพวกนี้กลับออกไปผมว่าอีกหลายหมื่นคนเลยผมว่ายากเลยนะงานเนี่ยแต่ก็ต้องทำ ขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอขอบคุณอธิบดีกรมการปกครอง ขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ได้สนธิกำลัง นะครับ <coughs> กวดขันเอาไอ้พวกคนพวกนี้ออกพ้นไปจากประเทศไทย ในระหว่างที่ไปถึงแล้วนี่นะครับมีอินฟลูเอนเซอร์บางคนนะครับที่เป็นคนเขมรเนี่ย เป็นผู้หญิงร้องห่มร้องไห้ไอ้เราก็คิดว่ามันหิวข้าวปรากฏว่ามันมีนักข่าวไปสัมภาษณ์ ถามว่าหนูร้องไห้ทำไม หล่อนบอกว่าหล่อนร้องไห้เพราะหล่อนคิดถึงประเทศไทย นะทั้งที่ในอดีตไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยเคยทำคลิปด่าประเทศไทยด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีใครสนใจไง เออมันไม่มีใครสนใจไม่มีใครไปไปคิดถึงว่าเป็นอีนี่แต่พอมันพอมันมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เขาจำหน้าได้ นะครับว่าเป็นไอ้ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยเคยทำคลิปด่าเมืองไทยในขณะที่อยู่เมืองไทย ปรากฏว่าเขาก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาอ๋อรู้แล้ว ทำไมถึงร้องไห้ เพราะหล่อนอยู่กับลูกของตัวเองนะครับขายของออนไลน์ แล้วขายพวกครีมขายพวกอะไรพวกเนี้ยคนเขมรที่อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่น้อยๆนะก็สั่งซื้อไอ้พวกเนี้ยเพราะคนเขมรที่อยู่ในเมืองไทยมันมีเงินไง มันก็สั่งซื้อมันก็ขายดิบขายดีมันขายทุกวันคนไทยบางทีก็สงสารลูกสงสารเด็กมันก็สั่งซื้อ ไทยเราเนี่ยก็สั่งซื้อจากมัน มันขายจนกระทั่งมันมีสร้อยทองมันมีแหวนทองใส่ ลูกชายมันลูกมันก็เรียนหนังสืออยู่ในประเทศไทย มาวันนี้นะครับถูกรวบตัวเรียบร้อยแล้วมาแบบผิดกฎหมายแต่ขายของได้และที่สำคัญขายของออนไลน์เดี๋ยวจะมีการสืบพิสูจน์อีกว่าไอ้บัญชีที่มึงรับโอนเงินจากค่าซื้อขายเนี่ยเป็นบัญชีของใคร นะครับแล้วหล่อนก็สารภาพหมดเลยบอกว่าการไปคราวนี้เนี่ยการกลับไปเขมรคราวนี้คงไม่ได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกแล้ว ความยากลำบากที่เกิดขึ้นในเขมรจะยากลำบากมากกว่านี้หลายสิบเท่า เขาอยู่เมืองไทยเขาอยากจะกินอะไรเขากินเขาอยากจะซื้ออะไรเขาซื้อเขาอยากจะเดินทางไปไหนมาไหนเขาก็ไปได้ คือไปด้วยความสะดวกสบายไปด้วยความสบายใจลูกยังได้เรียนหนังสือแต่หลังจากนี้แล้วเขาเอาลูกกลับมาลูกก็อยู่ไม่ได้เขาต้องเอาลูกกลับ พอเอาลูกกลับตัวเองก็ต้องกลับทุกคนก็ต้องกลับกลับกันหมดเลยทีนี้เราจะไปหากินกันยังไงหล่อนบอกว่าในเขมรนั้นหากินยากมากถ้าในเขมรน่ะมันรวยจริงอย่างที่ฮุนเซนพูดน่ะ ทำไมคนเขมรต้องหนีเข้ามาไทยไม่ใช่หนีเข้ามาทางเดียวทั้งมาอย่างถูกต้องทั้งมาอย่างผิดกฎหมายเต็มไปหมด เรื่องนี้มันเป็นบทเรียนสอนให้พวกเขมรรู้ว่าเวลามึงอยู่บ้านมึงเนี่ยอย่าปากแจ๋วเพราะมึงปากแจ๋วปั๊บพี่น้องของพวกมึงที่ทำงานอยู่ในไทยเดือดร้อนแม่งหมดทุกคนแล้ววันนี้ก็ถูกกวาดล้างเกือบเกลี้ยง และนโยบายนี้จะมีการกวาดล้างต่อไปและเชื่อว่านะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะมีคำสั่งให้ตำรวจทั้งประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ติดอยู่กับเขมรต้องกวดขันเป็นพิเศษอาจจะต้องมีการร่วมมือกับกระทรวง มหาดไทย โดยที่โดยเฉพาะยิ่งอธิบดีกรมการปกครองนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ฉะนั้นมันจึงเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งสำหรับวันนี้เมื่อข่าวแรกก็คือเรื่องโดนเฉิงตูไม่ขายให้แล้วและทีนี้ก็มาเรื่องเขมรถูกกวาดต้อนส่งกลับบ้านไปเผชิญชะตากรรมที่บ้านมึงกันเองมึงจะได้รู้สึกว่าไอ้ที่มึงอยู่แล้วมึงนับถือสมเด็จพ่อสมเด็จพ่อฮุนเซนนะนั่นนะวันนี้มึงกลับไปแต่เท่าที่ผมเห็น เห็นสีหน้านะครับของชาวเขมรที่เป็นชายไทยเนี่ยแต่ละคนเหมือนก้มหน้าก้มตาเหมือนก็จะรู้ตัวไปตายเพราะอะไรเพราะพวกนี้กลับไปเสร็จแล้วฮุนไอ้ฮุนมาเนตเนี่ยมัน มันจะเอาคนพวกนี้ไปเป็นทหาร มันจะเอาเขาไปเป็นทหารเสร็จทีนี้มึงก็ซวยเลย แทนที่มึงจะกลับไปบ้านไปอยู่กับลูกกับเมียแล้วก็ค่อยหลบหนีเข้ามาเมืองไทยใหม่กลายเป็นว่ามึงกลับเสร็จโดนบล็อกแจกเสื้อผ้าเสร็จขึ้นรถบัสเลย นะครับเอาไปเป็นทหารพร้อมที่จะอะไรมาปะทะกับไทยรอบที่สอง นี่คือความซวยของคนเขมรแม่งซวยจริงๆนะครับเออเอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าเกิดท่านใดต้องการสนับสนุนก็ คิว อาร์ Code มีอยู่ปุ่มขอบคุณข้างล่างก็ยังมีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ